ฮะ เฮ้ย
หมูคุณเอิร์ธบอกคะ
สิสิว่าจังไดดีล่ะ
ผมเอ๊ครับกำลังคบกับพี่เอิร์ธอยู่
อะ อีนี้บอกเกิน
ยังบ่ถึงขั้นคบแต่ว่ากัคุยคุยกันอยู่
มันสิเป็นไปได้จังใด คุณเอิร์ธบ่ได้มักผู้ชายคุณเอิร์ธมักผู้หญิงเท่าที่ฮู้มาคุณเอิร์ธก็คบกับผู้หญิงมาตลอดบ่แม่นบ่คะ
แหม คุณซูซี่นี่เชยจังเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เขามีคบได้ทั้งแบบว่าชายหญิงหญิงหญิงชายชายมันก็เปลี่ยนไปได้หมดแล้วค่ะไม่เคยได้ยินเหรอคะความลื่นไหลทางเพศนะคะ
เดี๋ยวก็ตบให้ลื่นเลยไอ้ขาน ว่าจังไดคะคุณเอิร์ธ ที่บอกว่าแค่คุยคุยเนี่ยแสดงว่าบ่ทันได้คบกันแม่นบอกคะ
ก บ่ทันคบกันถึงขั้นแฟน
แต่ก็มีสิทธิ์มากกว่าคนอื่นนะครับ
เฮ้ย